เจ้านี้ไหม
เออเอาตี๋ไฮ้
เอาตี๋ไฮ้
ของใครของแม่
ที่พี่น้องประชาชน ห้างร้านได้นำมา โชว์ ได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็นำมาให้
เดี๋ยวร้านร้านตี๋ไฮ้นะเป็นหมูสเต็กนะฮะ ก็เป็นกระเพาะปลานะทุกคน
เอากระเพาะปลาชุดนึงค่ะ
ขอบคุณนะคะ แม่เอากลับบ้านหรือทาน
เอากลับบ้านค่ะ เอาพิเศษนะลูก
พิเศษเลย
สั่งได้นะคะ กระเพาะปลาค่ะ มาดูก่อนได้นะคะ สั่งได้นะคะกระเพาะปลาตี๋ไฮ้ค่ะหมูเต๊ะย่างร้อนๆเลยนะคะ
ถ้าธรรมดานะราคาหกสิบบาทนะพิเศษราคาเจ็ดสิบบาทนะ
ยินดีมากๆยินดีให้ความร่วมมือให้กับคนที่อยากจะ